สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับไดโนเสาร์นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคครับผมขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นนะครับผมในการพับไดโนเสาร์นะครับผมโอเค ให้เราทำการพับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้นะครับ ปึ๊บเราจะเอากระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมในการพับไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับผมโอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการตัดได้เลย ชึบโอเคครับผม โอเคครับผมกระดาษอันนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับผมเราไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ ไว้พับอย่างอื่นได้นะครับโอเค โอเคนะครับผมพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการเปิดมานะครับปุ๊บนี่เราก็จะได้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมโอเค ขั้นตอนนี้นะครับผมให้เราพับตามรอยเดิมก่อนนะครับผมแล้วก็รีดปุ๊บโอเค เปิดออกมานะครับผมให้เราพับอีกด้านหนึ่งนะครับผม มุมชนมุมนะครับปุ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับผมมุมชนมุมแล้วก็ทำการรีดได้เลยนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บนี่มันก็จะเท่ากันพอดีนะครับผม โอเค พอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการเปิดปุ๊บ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะได้ขีดกากบาทแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราพลิกกลับด้านมานะครับผมปึ๊บโอเค พอเราพลิกกลับด้านมาแล้วนะครับผมให้เราทำการพับครึ่งกระดาษนะครับ มุมชนมุมนะครับผมขอบชนขอบให้เท่ากันนะครับ ปึ๊บ โอเค พอเล็งได้แล้วนะครับผมให้เรารีดได้เลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้เลยนะครับผม ให้เราทำการเปิดมานะครับผม แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งนะครับ ปึ๊บแบบนี้เลย มุมชนมุมขอบชนขอบเหมือนเดิมนะครับผมเล็งให้ตรงแล้วก็ค่อยๆรีดนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่แบบนี้เลยครับผม โอเค พอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการเปิดออกมาครับปึ๊บ โอเค พอเปิดมาแล้วครับผมขั้นตอนต่อไปเราพลิกกลับด้านมาด้านเดิมนะครับปึ๊บโอเค อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมโอเคครับผมพอพลิกกลับมาแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราบีบรวบเข้ามาแบบนี้นะครับ บีบปุ๊บนี่ก็จะเป็นสี่มุมสี่แฉกแบบนี้นะครับผมแล้วก็บีบประกบกันปุ๊บนี่ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็เรารีดได้เลยนะครับผมปุ๊บ นี่ โอเคนะครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาขอบนี้นะครับ มาชนกับขีดตรงกลางนะครับผมให้เราทำการพับเข้าสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมขอบก็ยังตรงขีดตรงกลางแบบนี้นะครับ เราก็เล็งก่อนนะครับผมเล็งแล้วก็ค่อยๆรีดนะครับปึ๊บนี่ พอได้แล้วก็รีดได้เลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บโอเคนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับ ปึ๊บ โอเคครับผมพอได้ในลักษณะในแบบนี้แล้วนะครับผมเราก็พลิกกลับด้านมานะครับผมปึ๊บ ด้านนี้แล้วก็พับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผม ปึ๊บ ทั้งสองข้างนะครับ ปึ๊บโอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะพับสามเหลี่ยมตรงนี้ลงมาเลยนะครับผมปึ๊บ เหลี่ยมตรงกลางก็จะตรงขีดตรงกลางแบบนี้นะครับผมแล้วก็รีดปึ๊บ โอเคแล้วก็เปิดกลับมาครับ พลิกกลับด้านมานะครับผมปึ๊บอ่ะเราก็จะมาพับด้านนี้ด้วยนะครับผม เราก็เอามาพับด้านนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ มุมชนตรงกลางเหมือนเดิมนะครับผมแบบนี้แล้วก็เปิดออกปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็เปิดออกมาครับปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับผม โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการเปิดกระดาษแผ่นบนมานะครับผมนี่แผ่นนี้นะครับเปิดออกปึ๊บ เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมปึ๊บ นี่เราก็จะดันขอบนะครับผม ขอบด้านในนะครับ ดันให้ไปจนสุดที่เราพับเลยนะครับผมมุมนี้นะครับ เปิดออกปึ๊บ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ดันดันเข้าไปแบบนี้เห็นไหมปึ๊บแล้วเราก็จะดันด้านข้างเข้านะครับ ปึ๊บแบบนี้เลยทั้งสองข้างนะครับผมปึ๊บนี่ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับผมปึ๊บ โอเคนี่ พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมเราก็พลิกกลับด้านมานะครับผมปึ๊บโอเคข้างนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผมทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมทำการเปิดออกมาปึ๊บ แล้วก็เปิดกระดาษแผ่นบนมานะครับผมแล้วก็ดัน เอานิ้วดันตรงนี้ให้สุดนะครับนี่เห็นไหม สุดที่เราพับไว้นะครับผมแล้วก็ดันปึ๊บ พับเข้า พับเข้าทั้งสองข้างปึ๊บ โอเคนี่เห็นไหมมันก็จะไปตามรอยมันเลยนะครับผมปึ๊บ นี่ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผมก็จะได้ในลักษณะนี้ปึ๊บ เราก็รีดนะครับ โอเคครับผมพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับอันบนกลับมาปุ๊บนี่อยู่ในลักษณะนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปพอเราพับเข้าแบบนี้แล้วเราก็พลิกกลับด้านมานะครับปุ๊บนี่อยู่ในลักษณะนี้นะครับโอเคให้เราทำการพับอันด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับผมพับเข้าแบบนี้นะครับเอาขอบนี้มาชนกับขีดตรงกลางนะครับผม พับขึ้นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ โอเคพอตรงกับขีดตรงนี้แล้วนะครับผมขีดตรงกลางนะครับ ให้เราจับไว้นะครับผม ให้เรารีดแค่ครึ่งเดียวนะครับผมรีดจากมุมนี้ไปถึงมุมตรงกลางตรงนี้นะครับผมนี่เราจะรีดแค่นี้นะครับ นี่โอเคนะครับผม โอเคพอเราได้ในลักษณะนี้นะครับให้เราหมุนขวา ปึ๊บนี่มาอยู่ในลักษณะนี้ครับปึ๊บ ให้เราทำการเปิดออกปึ๊บนี่เห็นไหมที่เรารีดไว้เห็นไหมครับ ที่เรารีดไว้ก็จะเป็นเส้นนะครับผมนี่เห็นไหม แล้วก็ให้เราพับด้านนี้ด้วยนะครับผมขอบขอบด้านนี้มาชนกับขีดตรงกลางนะครับพับเข้าไปเลย ปึ๊บ นี่ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมให้เราทำการรีดเหมือนเดิมนะครับผมรีดครึ่งหนึ่งนะครับจากมุมนี้ไปถึงขีดตรงกลางนะครับผมให้เรารีดแค่นี้นะครับ ปึ๊บ โอเคพอได้แล้วเปิดออกมาครับผมนี่ มันก็จะเป็นขีดอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นสามเหลี่ยมที่เรารีดไว้นะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมพอได้แบบนี้แล้วนะครับให้เราจับแบบนี้นะครับผมแล้วก็ พับมาประกบกันนะครับ ปึ๊บนี่ พับมาประกบกันนะครับแล้วก็รีดปึ๊บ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  นี่ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับโอเคพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมให้เราหมุน กลับมาครับผมปึ๊บ ให้อันนี้มาอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผม อันนี้ก็จะอยู่ด้านขวาโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราบีบลงเลยครับผม บีบบีบอันนี้ลงพับประกบกันนะครับแบบนี้นะครับผม ปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วเราก็รีดปึ๊บ เราก็รีดตรงนี้ด้วยนะครับผมปึ๊บ โอเคครับผมพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะพับหัวก่อนนะครับผมพับหัวไดโนเสาร์นะครับผมให้เราทำการพับ พับอันนี้นะครับผมพับหัวลงโค้งแบบนี้นะครับปึ๊บ นี่นะครับผมโค้งปึ๊บแล้วก็พับประมาณนี้นะครับแล้วก็รีด ให้กระดาษส่วนหัวนะครับผมเลยเลยตรงนี้มานิดเดียวนะครับผมนี่เลยประมาณนี้นะครับโอเค พับแบบนี้เลยนะครับผมทั้งสองข้างนะครับอ่าเราเปิดออกมามันจะมีรอยแบบนี้นะครับผม ไหมให้เรามาพับด้านนี้ด้วยนะครับ ให้เราพับตามรอยด้านนี้ด้วยปึ๊บ โอเคนี่พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับผมทั้งสองข้างแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราเปิดออกมาครับผมปึ๊บนี่ เปิดออกมามันก็จะมีรอยอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเอานิ้วดันนะครับดันแบบนี้เลยปึ๊บ ดันแล้วก็พลิกกลับมานะครับปึ๊บนี่มันก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ โอเคพอเราดันได้แล้วเราก็บีบบีบลงปึ๊บนี่ ก็จะได้แบบนี้นะครับผมคล้ายๆหัวนกนะขั้นตอนนี้นะครับผมนี่ เห็นไหมโอเคโอเคพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะพับหัวอันนี้นะครับผมมาถึงตรงนี้นะครับตรงที่เป็นสามเหลี่ยมพอดีนะครับผมให้เราพับเข้ามา ปึ๊บ นี่นะครับผมพับเข้ามาในลักษณะนี้นะครับ มาถึงแค่นี้นะครับผม โอเคให้เราพับทั้งสองด้านเหมือนเดิมนะครับ ให้เราพลิกกลับมาแล้วก็พับทั้งสองด้านเหมือนเดิมนะครับผมปึ๊บนี่ โอเค เปิดออกมานะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เปิดเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เราจะพับหัวตัวนี้นะครับผมเก็บเข้าไปข้างในปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็พับอีกทีหนึ่งปึ๊บนี่ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผมเห็นไหมหัวไดโนเสาร์นะครับผมเราก็ได้แล้วนะครับ โอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราจะมาพับตรงนี้นะครับผมเป็นมือหรือแขนไดโนเสาร์นะครับผมโอเคเราทำการบีบเข้ามาแบบนี้นะครับโอเคให้เราบีบเข้ามาแบบนี้ปุ๊บ นี่นะครับผม แล้วก็บีบลงนะครับพอได้ในลักษณะแบบนี้เราจับไว้นะครับผมแล้วก็บีบลงปุ๊บ นี่นะครับผมก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยปุ๊บ นี่นะครับประมาณนี้นะครับผมโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะพับขาลงมานะครับผมเป็นขาไดโนเสาร์นะครับให้เราทำการเอาอันนี้นะครับผมมันจะมีสามอันเห็นไหมครับเอาด้านข้างนะครับผมด้านข้างออกมาปุ๊บ พับลงแบบนี้นะครับผมปุ๊บนี่แบบนี้นะครับ ข้างบนข้างบนจะเว้นระยะห่างแต่ข้างล่างนะครับผม ให้มันชนกันเลยนะครับผมขอบ ขอบอันนี้นะครับมาชนกับมุมตรงนี้พอดีนี่พับลงแบบนี้เฉียงนิดนึงนะครับผมนี่ ลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคให้เราพับทั้งสองข้างเลยนะครับผมข้างนี้ก็พับง่ายๆนะครับแค่เอามุมอันนี้ไปชนกับมุมอันนี้นะครับผม พับลงเลยปุ๊บ นี่นะครับมาชนกันแล้วก็ทำการรีดปุ๊บ นี่มันก็จะเท่ากันนะครับผมเห็นไหม โอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมพับเท้าไดโนเสาร์นะครับผมให้เราทำการพับเข้าแบบนี้นะครับ ปุ๊บ พับแบบนี้เข้านะครับผมปุ๊บ ในลักษณะนี้นะครับผมนี่ พับเข้าอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมให้เราเฉียงแบบนี้นะครับผม โอเคพอเราเฉียงได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราพับกลับมานะครับ พับไอ้ตัวนี้นะครับผมพับกลับมาด้านหน้านะครับผมปุ๊บ นี่พับกลับมาแบบนี้นะครับผม อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับปุ๊บโอเคทำทั้งสองข้างเลยนะครับผมให้เราทำการพับเข้าปุ๊บ ให้เราเล็งให้เท่ากันนะครับผมทั้งสองข้างเห็นไหม เราก็จะเล็งให้มันเท่ากันนะครับปุ๊บ โอเคนี่มันเท่ากันแล้วนะครับผมทั้งสองข้างเลยเห็นไหมขอบขอบตรงนี้กับขอบตรงนี้จะเท่ากันปุ๊บโอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมพับกลับมานะครับปุ๊บเราก็มาเล็งให้เท่ากันทั้งสองข้างนะครับปุ๊บโอเคพอเท่าแล้วเราก็บีบลงเลยปุ๊บ ปุ๊บโอเคนี่ โอเคครับผมนี่พอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมแบบนี้ก็เหมือนไดโนเสาร์แล้วนะครับผมเหลืออีกนิดนึงนะครับผมให้เราทำการเปิดตรงนี้มานะครับผมเปิดปุ๊บแบบนี้นะครับ ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับผมให้เราทำการพับเข้านะครับ พับเข้าแบบนี้นะครับผมพับเข้าเล็กน้อยนะครับปุ๊บ นี่นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ พับเข้าแบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับผม เราก็ เล็งให้เท่ากันนะครับผมให้สองข้างเท่ากันนะครับแล้วเราลองพับประกบดูนะครับผมนี่เท่ากันแล้วนะครับผมโอเคนี่ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ก็จะเหมือนไดโนเสาร์มากยิ่งขึ้นนะครับผมให้เราทำการพับสามเหลี่ยมด้านล่างเข้านะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับไดโนเสาร์กระดาษของเรานะครับผมสวยๆเท่ๆนะครับผมนี่ยืนได้ด้วยนะครับ โอเคนี่ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับไดโนเสาร์กระดาษของเรานะครับผมสวยๆเท่ๆเลยนะครับผมน้องๆก็เอาไปพับไว้ตั้งโชว์บนตู้เย็นกันได้นะครับผมสวยๆเลยโอเคสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ